มาดูงานวิ่งในบ้านเรากันนะครับ กับงานวิ่งเพื่อสัตว์ป่า The อาร์ทนิมอล รัน นะครับที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับซึ่งก็มีนักวิ่งกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับร่วมกับเดอะเปียโนรีสอร์ทเขาใหญ่จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสัตว์ป่า The อาร์ทนิมอล รัน ครับโดยมีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ครับประธานคณะกรรมาธิการกีฬาวุฒิสภาเป็นประธานในงานปล่อยตัวนักวิ่งจากจุดสตาร์ทร่วมกับนายวันกล้าขวัญแก้ว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับ งานนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับครับจากนักวิ่งทั่วประเทศไทยที่สมัครเข้าวิ่งกว่า หนึ่งพัน คนมี สอง ระยะก็คือ ห้า กิโลเมตร แล้วก็ สิบสอง กิโลเมตรครับนักวิ่งที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครับก็ประทับใจในการแข่งขันเพราะว่านอกจากจะได้ร่วมออกกำลังกายแล้วก็ยังได้สัมผัสธรรมชาติที่สวยงามด้วยยังได้ร่วมทำบุญให้สัตว์ป่าเขาใหญ่อีกด้วยครับสำหรับเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่ง The อาร์ทนิมอล รัน เนี่ยจะนำไปมอบเพื่อช่วยเหลือจัดซื้ออุปกรณ์รักษาพยาบาลสัตว์ป่าและจะนำรายได้อีกส่วนไปมอบอุปกรณ์กีฬาและการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆอีกด้วยครับ